มาแล้วเหรอคะ
เสียงชัดแจ๋ว
โอ้สวัสดีค่ะ วันนี้ไลฟ์เร็วนิดนึงนะคะ เพราะว่ามีภารกิจตอน2 ทุ่มนะคะ มาแล้วล่ะ
มาแล้วค่ะ
มาแล้วเหรอสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามาทำเมนูที่ หลายๆคนนะคะ ช่วงนี้ฮิตกันมากเลยนั่นก็คือทูน่า melt นั่นเองนะคะ melt ก็คือแบบโอ้โหชีสแบบเยิ้มๆละลายละลายนะคะ มันก็เนื่องมาจากที่ช่วงนี้นะเขาฮิตกินในนี้กันนะคะ
อะไรอะครับ
นี่ sourdough นะคะก็เป็น
อืม
ขนมปังที่แบบว่าใช้ยีสต์จากธรรมชาตินะคะ
อืม
มันก็จะแข็งๆหน่อยแต่ว่าเสน่ห์ของมันก็คือไอ้ความแข็งเนี่ยแหละค่ะพอมันเอาไปทำกรอบๆแล้วมันแบบ อร่อยนะคะ
เวลากินแล้วมีเสียงกรุบกรุบ ASMR อะไรไหมพี่
ก็แล้วแต่นะคะแล้วแต่ร้านด้วย อันนี้เราไม่ได้ใช้เตาอบนะ มันก็เลยจะอย่างนี้นะคะอ่ะเดี๋ยว
อืม แม่ <coughs> แหมพี่ติ๊กหายไปอาทิตย์หนึ่งนี่เข้ามากันคึกคักมากเลยนะคะ
เรา เข้ามากันคึกคักเลยเหรอคะ
ใช่
วันนี้นะคะเราจะทำทูน่า melt นั่นเองนะคะคือแบบเป็นแซนด์วิชทูน่าที่ใช้ขนมปัง sourdough นะคะวันนี้อากาศอาจจะแบบว่าอึมๆหน่อยนะคะหลายที่ฝนตกนะคะเสียงดิฉันก็เป็นอย่างนี้ฉัน วันนี้ไม่ได้กินยานะคะไม่ได้พ่นจมูกด้วยนะคะมันก็เลยจะแบบว่า
โอ้แต่วันนี้ผมก็ คันคอแบบเหมือนไม่มีเหมือนกันนะ
แน่นๆนิดนึงนะคะ
ใช่
อ่ะ ไอทูน่า melt เนี่ยหาสูตรได้ง่ายมากเลยนะเธอนี่ก็แค่ต้องใช้ทูน่ากระป๋องนะเอาน้ำออกด้วยนะเธอน้ำทูน่ากระป๋องในน้ำแร่หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะก็ใส่หอมแขกนะคะใส่แตงกวาดองนะคะปรุงรสพริกเกลือนะแล้วก็นี่หอมๆต้องใส่ผักชีลาวเด้อ
อืม
ผักชีลาวนี่นอกจากจะทำแกงอ่อมแล้วฉันก็อยากกินแกงอ่อมนะเนี่ย
ผักชีฝรั่งได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้อะ
ทำไมอ่ะ
ผักชีไทยอะได้
เหรอ
ผักมันจะมีกลิ่นเป็นเอกลักษณ์ของมันนะเธอจริงๆผักชีฝรั่งก็ได้เพราะว่า
อืม
คุณ หมูมูนะคะหมูมูซูเคยทำให้ทีหนึ่งแล้วใช้ผักชีฝรั่งก็อร่อยเหมือนกันแต่ว่าอันนี้มันสูตรนี้มันต้องใช้ผักชีลาวนะคะใส่มัสตาร์ดนะคะใส่มายองเนสนะคะถ้าเกิดว่าไม่มีมายองเนสใส่อันนี้ก็ได้ค่ะใส่โยเกิร์ตก็ได้นะแต่ต้องเป็นกรีกโยเกิร์ต
อืม แต่พี่หมูเขาทำหรูนะพี่เขาใส่ไข่คาเวียร์ด้วยอันนี้พี่ไม่มี
อ๋อไม่มีก็เรื่องของอีชันนะคะ
<laughs> เออ
ไม่มีก็เรื่องของอีชันนะคะวันนี้มันก็จะเป็นแบบ clean clean หน่อยแต่ clean clean แบบแอบมีชีสนะคะ
อืมอืม
อ่ะเดี๋ยวเราปรุงทูน่าแล้วนะคะเรามันจะมาช้าตรงไอ้ melt เนี่ยแหละ
เพราะว่ามันย่างนานใช่ไหม
มาช้าตรง มันยากนะแล้วเดี๋ยวอีฉันต้องมีภารกิจตอน เขาเรียกอะไร2 ทุ่มนะคะอีฉันก็มันจะช้าตรง melt เนี่ยแหละอีฉันจะ จะเพิ่มมายองเนสไปหน่อยนะคะเพราะว่าขนมปังมันมีรูนิดนึง
อืม
นะคะ อันนี้ก็ sourdough นะแล้วแต่ใครชอบสูตรไหนก็แล้วแต่เลยนะแต่ช่วงนี้ฉันน่ะนอกจากจะชอบกินนัตโตะแล้วฉันชอบกิน sourdough นะเพราะว่าแบบมันกรอบมันอร่อยนะคะ อ่ะอันนี้เราปรุงแล้วนะคะชอบนี่ใส่ไอ้นี่นิดนึงนะคะ เขาเรียกอะไรแคนเย่แคนเยเน่อะไรสักอย่างหรือว่าจะใส่ปาปริก้าก็ได้นะคะ
อ่าแล้วมันไม่เหมือนกันนะพี่
ฮะ
มันคือปาปริก้าป่ะ
มันคล้ายๆปาปริก้าแต่มันกลิ่นมันคนละแบบอ่ะแต่มันจะเผ็ดกว่านะคะเนี่ยล้างมือแล้วนะคะขออนุญาตใช้มือนะคะ
อ่า
นี่ จริงๆต้องลืมไปว่าต้องโรย แบบชีสสลับนิดนึงนะคะฉันขอโรยชีสสลับนิดนึงนะคะ โรยชีสสลับเพราะว่าเราจะ melt นะคะเพราะว่ามันจะต้องแบบเยิ้มๆนะคะมีความ clean นะคะเพื่อสุขภาพแต่ก็แอบ อ้วนนะคะไม่แอบค่ะอ้วนแบบตรงๆเลย นะคะ อันนี้ทูน่า1กระป๋องนะเธอก็จริงๆก็จะทำได้ประมาณสัก2แซนด์วิชด้วยกันค่ะ2แผ่นใหญ่ๆนะคะเป็น2คู่นะคะ ช่วงนี้เขาฮิตกินกันนะคะสำหรับคนที่ออกกำลังกายมา2เดือนแต่ตัวเท่าเดิมแบบอีฉันก็พยายามมาปรับเรื่องการกินนะคะให้มันอร่อยและสุขภาพดีนะคะช่วงนี้หลายๆคนแบบ
แต่ว่า
นักร้องรุ่นเดียวกันเขาก็แบบว่ามีป่วยมีอะไรนั่นนู่นนี่ใช่ไหมฉันก็ต้องดูแลสุขภาพนะคะให้มี
พี่อาจจะต้องเอาชีสออกถ้าอย่างนั้น
อันนี้คอนเซปต์มันคือชีสนะคะคุณ
อืม
อ่านนิดนึงนะคะ นี่แต่ขอบอกว่ามันอร่อยฉันจะไม่ใส่นี่มากนะคะเดี๋ยวมันจะ melt นะคะ อ่ะนี่ นะคะ อ่ะ แล้วฉันก็จะเพิ่มชีสข้างบนอีกนิดหนึ่งนะคะมันจะได้ melt นะคะดูอ่ะคุณชอบนี่ไหม อ่ะเดี๋ยวฉันอันเนี้ยเอาไปจี่ในกระทะที่มีเนยแล้วนะอันนี้แหละมันจะช้าตรงนี้นิดหนึ่ง
อืม อ๋อมันประกบเป็นแบบแซนด์วิชใช่ไหมไม่ใช่ขนมปังหน้าเดียวเหมือนที่พี่หมูทำใช่ไหม
ประกบ นั่นแหละจ้ะ
อืม
ดิฉันพิมพ์อยู่นะว่าแซนด์วิชนะจ๊ะ
โอเค
โอเคเดี๋ยวฉันกำลัง คิดอยู่ว่าชีสมันจะพอไหมน่าจะพอแหละเพราะว่าใส่ในทูน่าก็เยอะอยู่เด้อสู
อืม เยอะอยู่เยอะอยู่
เยอะอยู่เด้อ เยอะอยู่เด้อ แล้วมันจะช้าตรงที่แบบต้องใช้ไฟอ่อนๆนี่แหละ เพราะเราใช้ในทำในกระทะนะแต่จริงๆอ่ะปกติฉันใช้ในเตาอบนะคะเราก็จะนี่ปิดฝามันหน่อย
ถูก
ปิดฝามันนิดนึง ปิดฝามันนิดนึง
ถ้าใส่กะหล่ำปีซอยๆลงไปรสชาติจะเสียไหมพี่
ฮะ แล้วแต่
แล้วแต่คนชอบใช่ไหม
ว่าจะใส่แตงกวาหรือใส่อะไรก็ได้แล้วแต่ไงคะ
อืมอืม
มันเป็นแซนด์วิชไง นะคะอาจจะเป็นทูน่านะคะแต่ว่าถ้าเป็นคนอื่นในบ้านนะคะเขาก็จะกิน แบบว่าใส่แค่แฮมชีสแค่นั้นเองนี่ฉันต้องใช้ไฟอ่อนๆเธอ ไม่งั้นมันจะไหม้นะคะฉันก็พยายามอยู่นะคะนี่นะคะ ดูสิคะ จะไหม้ไหม
ผมว่าไม่นะ
ไม่ไหมไม่ไหมไหม
<laughs> อืม
แล้วหนึ่งนะคะ จริงๆต้องเข้าเตาอบมันถึงจะแบบรวดเร็วเนี่ยเห็นไหมมันเมลแล้วเริ่มเมลละ
อืม
มันเมลเมลเมล
ใช่ถ้าเข้าเตาอบผมว่าเร็ว
นะคะ แต่ว่าปิดไฟก่อนละกันนะคะฉันใช้แบบ เดี๋ยวค่อยใส่อันนี้ละกันอ่ะจะได้มองเห็นว่ามัน
อ่า
สุกไหมนะคะแล้วค่อยมาประกบข้างบนละกัน
ใช่
นี่ไฟอ่อนแล้วนะ
อืม ประเด็นคือต้องใช้ไฟอ่อนเนี่ยแหละ
ต้องใช้ไฟอ่อนมันเลยช้าไง
ใช่ใช่
คุณคะใครเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะคะดูซิว่า ฉันจะทำสำเร็จไหมสำเร็จค่ะเพราะว่าฉันทำกินชิมแล้วเมื่อวานนะคะ
อืม อ๋อลองเชิงแล้วเมื่อวาน
แต่ว่าฉันน่ะเอาใส่เตาอบ
อืม
หรือว่าฉันมาใส่หม้อทอดดี ใส่หม้อทอดมันก็จะเร็วขึ้นนะ
มันไม่มี activity พี่ อืมอันนี้ยังดูมี
เริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้วเห็นไหมเริ่มมาแล้ว
ใช่
แต่กลัวก้นมันจะไหม้นะคะ มองก้นมันนิดหนึ่งมองก้นมันนิดหนึ่ง เป็นไงคะ นั่นแหละ ปิดไฟนิดนึงปิดไฟนิดนึง ไม่รู้ว่าไฟมันแบบว่าโหท่านนี้ก็อ๋อโอเคอ่ะอ่อนขนาดนี้เลย
อืมอ่อนมาก
อ่อนมากนะคะ นี่ อ่อนขนาดนี้เลย
อืม
จะอ่อนไปไหม อ่อนไปอ่อนไป อีกตึ๊บหนึ่ง นะคะ ดูสิ สงสัยจะต้องเข้าเตาอบแล้วมั้งเธอ
นั่นน่ะสิ
ไม่เข้าอบลมร้อนอะ
อืม
ไหนดูสิ ต้องใช้แบบไฟอ่อนๆนะคะเริ่มเมลยัง
คุณเกรียงไกรบอกสวัสดีพี่ติ๊ก
สวัสดีค่ะวันนี้ทำทูน่าเมลนะคะ คุณเคยนี่ข้าง ไม่ทันไรข้างล่างก็อันนี้แล้วนะคะ ดิ
งั้นเข้าเตาอบ
ฉันต้องเข้า อันนี้แล้วนะคะเห็นไหมไฟหายเลยนะคะ
ใช่
ขอเข้าเตาอบนิดหนึ่ง ไม่อย่างนั้นนะคะมันก็จะไม่ละลายนะคะ
อืม
ขอเข้าหม้ออบลมร้อนนิดหนึ่งนะคะ ไฟหายไปนิดหนึ่ง แป๊บหนึ่งนะคะ โอเค มาไฟมา
ไฟเรากลับมาแล้ว
ไฟกลับมาแล้วรอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่งนะคะ
อ่า
นี่ นะคะปิดก่อนปิดก่อน เข้าเตาอบแป๊บหนึ่งนะคะช่วงนี้ฉันก็จะแบบว่าชอบกินนะคะ
อืม
sourdough นะคะมัน อร่อยนะคะ มีหมามาแล้วนะคะ เป็นไงบ้างคะฮัลโหลสวัสดีทักทายกันนะคะวันนี้ฉันทำ sourdough แซนด์วิชทูน่า melt นั่นเองนะถ้าเกิดว่าใค
คุณภูมิส่งอีโมจิแบบว่าเยี่ยมเยี่ยมแล้วก็หัวใจแล้วก็ชูสองนิ้วมา
รจะเปลี่ยนเป็นแซลมอนก็ได้ วันนี้ฉัน ทำแบบง่ายๆนะคะ
อืม
คุณไปหาดูเลยนะคะในคลิปต่างๆนะคะ ที่ช่วงนี้ชาวบ้านชาวช่องเขาฮิตกันนั่นก็คือทูน่าเมลนั่นเองและนี้ฉันก็ใส่ชีสไว้แล้วด้วยนะ
อ๋อมีชีสในนี้แล้วก็ใส่ชีสแยกอีก
ใส่ชีสอีกมันจะได้ melt ไงมันจะได้แบบ
โอ้โหช่ำมาบอกเลยอย่างเงี้ย
ฉ่ำๆเลยนะคะ เนี่ย มันขาดไปอย่างหนึ่งคือ caper
คืออะไรพี่ก็อ๋อแคคเกอร์อ่านึกออก
caper มันจะเป็นเม็ดกลมๆนะคะเค็มๆแต่ว่าอันนี้ฉันก็โอเคแล้วนะคะใครไม่มี
อืม
caper ก็ไม่ต้องใส่ก็ได้แต่หลักๆเลยมันต้องมีนี่ผักชีลาวนะคะทูน่า
อืม
ปรุง พริกไทยเกลือนะคะหอมแขกนะคะ แล้วก็ จะใส่ปาปริก้าหรือว่าใครมีซอสพริกศรีราชาก็ใส่ก็ได้นะแต่ว่าฉัน
หึ
ไม่ใส่หรือว่า
ซอสพริกศรีราชาเข้าเหรอพี่
มันเข้าค่ะมันเข้า ทูน่าเนี่ยมันเข้านะคะแล้วก็บางคนก็อาจจะใส่ซอสเพสโต้นะคะจริงๆใส่เพสโต้แล้วมันก็จะยิ่งหอมแต่ว่า
อืม
ฉันคิดว่าแค่นี้ก็อร่อยแล้วนะคะมีเท่าไหร่ก็ใส่เท่านั้นนะคะ
อืม
ถ้าใส่เพสโต้มันก็จะยิ่งหอมนะมันแบบมัน clean นะเธอมันเพื่อสุขภาพนะแต่ว่า
อืม
ก็ไม่สุขภาพเท่าไหร่เพราะว่ามันใส่มายองเนส
แล้วก็มีชีส
เยอะเหมือนกันแล้วก็มีชีสนะคะ แต่ชีสนี่แบบว่า ก็ ชีสธรรมชาติ
อืม
เป็นไงคะลูกหอมไหมคะ
มาแล้วค่ะเลิกเรียนมาดูพอดีเลยฮะ
โอ้ อ่ะผ่านไป2นาทีนะคะเป็นไงคะโอ้เริ่ม melt แล้วอีกนิดนึงละกันนะคะ
อืมอีกนิดนึงอีกนิดนึงโอ
ให้มัน melt อีกนิด้
ย
melt อีกนิดนึงนะคะสุดท้ายก็ต้องใส่เข้าเตานะคะเพราะว่าทำในกระทะแล้วแบบ มันไม่เมลสักที
<laughs> มันไม่เมลใช่ไหม
มันไม่เมลมันไม่ละลายนะคะ
แต่ตอนนี้คือ สุดอเขาทนกลิ่นไม่ไหวแล้วนะฮะทุกคนนี่ ปันปัน อืม
แม่กำลังคิดว่านี่มันจานมันเล็กไปเดี๋ยวแม่เอาจานใหม่ก่อนนะคะ เพราะว่าจานมันเล็กไปนะคะ ไม่งั้นมันก็จะไม่เห็นนะคะ อ่ะสุดท้ายก็ต้องเอาจานนี้นะคะเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ส่วน นี่เราต้องใส่นี่ด้วยแตงกวาดอง
อืม
แต่ว่า ถ้าไม่มีแตงกวาดองนะหาอันนี้ก็ได้มายองเนสที่เขาแบบว่า มีผักดองอยู่ข้างในแล้วอ่ะมีอยู่ยี่ห้อหนึ่งอ่ะ นะเพราะฉะนั้นแค่มีไอ้ขวดนั้นอะที่แบบเป็นมายองเนสที่มีผักดองอยู่แล้วนะเป็นน้ำสลัดที่มีผักดองอยู่แล้วก็สบายเลยไม่ต้องซื้อเยอะแบบนี้นะคะแต่ถ้าจะให้มันฟินเนี่ยมันต้องใส่นี่ผักชีลาวและหอมแขกนะคะ ชิมแล้วแบบ สดชื่นอร่อยนะคะอ่ะผ่านไปแล้ว3 นาทีนะคะ โอ้เริ่มเมลแล้วเห็นไหม
เอออีกนิดนึงไหมพี่หรือพอแล้ว
พอแล้วเดี๋ยวฉันต้องเอาประกบนะคะ
พอแล้วโอเค
มา อ่ะดูซิดูซิ อ่ะนิดหน่อย นะคะ นี่เป็นไง โอ
มันโอ้โหกรอบแน่นอน
้ เอากรอบนะคะกรอบ
ใช่ระวังร้อนนะพี่
อ่ะให้เป็นไร นี่นะคะ นี่นะคะ
อืม
แล้วก็ นี่นะคะ
โอ้พี่ดาวทำได้นะฮะหรือทำเป็นอยู่แล้ว
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง นี่อ่ะ นี่นะคะ
โอ้โห
นี่
ใช่พี่มันต้องใส่หม้อทอดเนี่ยแหละ
ต้องใส่มาทอดนะคะ
อืม
ไงคะ นี่
เพราะไม่งั้นน่ะถ้าพี่จี่ในกระทะมันจะไหม้ก่อนไง
มีความเมลความเมล ความเมลเมลมันเอาเมลมันไม่ค่อยเมลเท่าไหร่ฉันพยายามกดมันอยู่นะคะ แต่ฉันคิดว่ามันต้องอร่อยนะคะ ใช่ไหมคะลูก มันต้องอร่อยใช่ไหมคะ นี่
น่าทานมากเลยค่ะ
จีแป๊บหนึ่ง มันนานตรงนี่แหละจีกระทะนี่แหละ
อืม ใช่
จะไฟแรงก็ไม่ได้อีกนะคะ ช่วงนี้แบบว่าซาวโดแบบขายดีมากนะคะ
อืม
กินแล้วมันก็ดีกับสุขภาพ ใช่ลูกใช่เดี๋ยวแม่จีแป๊บหนึ่งนะคะ จีแป๊บหนึ่ง
ดาวทำได้ค่ะ
อ๋อทำได้ค่ะ นี่ กำลัง
น่าทานมากๆเหมือนไข่เจียวปูเจ๊ฝอยเลยครับ
ไฟ
<laughs> คุณวีรพงษ์เม้นมาฮะ
<laughs> เหรอคะ
ใช่ฮะ
แป๊บหนึ่งนะคะมันไม่ค่อยติดนะคะอีฉันก็เลยจะ เพิ่มประสิทธิภาพมันนิดหนึ่งนะคะ นี่ มันไม่ค่อยเมลมันไม่ค่อยเมลมันไม่ค่อยเมล
อืมเสียงฉี่มาก
พอใส่เตาอบแล้วมันจะเป็นอย่างนี้ นี่เป็นไง เมลแล้วไหม เมลละโอเคป่ะ เราคิดว่าเราเมลแล้วจริงๆมันจะต้องแบบทำให้มันติดกันนะคะแต่ว่าเราไม่ค่อยมีเวลาแล้วนะคะนี่ยังไง
อ่า
นะคะ นี่ กำลังต้องหั่น ร้านที่แบบเขาฮิตไปกินกันนะเธออันหนึ่งก็เกือบ300นะเธอ
โห
นี่มันเมลไหมถ้าไม่เมล ก็เมลอยู่นะ
เออได้อยู่ได้อยู
ก็เมลอยู่นะคะ
่
เมลอยู่นะคะเดี๋ยวเรานี่แล้วเราก็มีไอ้นี่ปักไว้นิดนึงนะคะเดี๋ยว นี่นะคะนี่ ปักนิดหนึ่งนะคะ
แต่งหน้าด้วยไหมพี่
ตกแต่งด้วยผักชีลาวนิดหนึ่งนะคะ นี่ยังไงคะ
นี่ อื้อหือ สวยงามตามท้องเรื่อง
งานตามท้องเรื่อง
โอเคเดี๋ยวพี่คุยกับ FC ก่อน เดี๋ยวผม
<laughs>
ไปเอากล้องมาถ่ายรูปก่อน
ทำไม่ยากค่ะทูน่าเมลนะคะแต่ฉันว่าปกติฉันเอาใส่เตาอบนะ
อืม
มันง่ายนะคะมันง่าย
พี่คุยกับ FC ก่อนนะ
นี่
เดี๋ยวผมโอเค
ทูน่า เมลทูน่าเมล
เดี๋ยวผมไปเอากล้องก่อน
นี่ เยิ้มๆเลยนะ
เอากล้องหน่อยครับ
รับประกันว่ามันอร่อย ทูน่าเมลถ้าเกิดแบบใครจะเปลี่ยนเป็นแซลมอนก็ได้นะคะแต่ว่าถ้าแฮมชีสเนี่ยไม่ต้องอะไรเลยแค่วางแฮมกับชีสจบแต่ว่ามันต้องมี sourdough ที่นอร์เวย์มี sourdough ไหมคะน่าจะอร่อยนะ
อ่ะมาถ่ายรูปก่อนครับ
เอาหน้าฉันเล็กๆนะ
ครับโอเคครับ
เห็นอาหารใหญ่กว่าฉัน
อ่ะหนึ่งสองอันนี้อาหารใหญ่กว่าหน้าพี่หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามหนึ่งสอง สามเดี๋ยวขอแบบ close up นิดนึงเอาให้เลือก
อือฮึ
โอเคครับหนึ่งสองสามหนึ่งสอง สามหนึ่งสองสาม เออหน้าตาสดใสหน้าตาสดใสกว่าครั้งที่แล้วเยอะเลยครั้งที่แล้วดูหน้าเหนื่อย
เยอะไปไหม ครั้งที่แล้ว ครั้งที่แล้วนี่ฉันไปทำภารกิจมานะคะอ่ะเดี๋ยวเราจะมาชิมกันนะคะ ดูซิ ฉัน กินอันไหนดีอ่ะอันนี้ละกันนะคะ
ว่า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 
นี่นะคะ นี่ มันต้องอร่อยแล้วแหละเพราะว่า ใส่แต่ของดีๆนะคะ
จัดเลยครับ
ทูน่าเมลท์
อืม โอ้โหเสียง มีค่ะ
อร่อย
อืม อือหือ เพลินนะ
เพราะฉัน ใส่ชีสพิซซ่า <laughs> ยิ้ม
พี่ดาวครับคือเนี่ยสูดอฟเนี่ยทนไม่ไหวแล้วฮะ
อร่อย เดี๋ยวฟินต้องกินตอนร้อนๆ
เชื่อ ได้เสียงกรอบแบบโอ้โหกรุบ อืม
หอมมากเลย มันกินเบอร์เกอร์เลย
อืม ถ้าเกิดทำขาย300เลยเหรอผมว่ามันเสียเวลาตอนอบนี่แหละ
ทำไมหอมจังเลยหอมแบบเหมือนกินเบอร์เกอร์เนื้อวากิวเลยกะ
อืม ขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่มันหอมเหมือนกันเลย เดี๋ยวแกต้องกินตอนร้อนๆอร่อย
ได้ได้
เราไปทำดูนะ
อืม
ทูน่าเมลนะคะแล้วก็ใช้นี่ต้องใช้ sourdough แต่ว่าถ้าเกิดไม่มี sourdough ก็ขนมปังอะไรก็ได้แต่ช่วงนี้ sourdough มันอร่อยมากเลยนะมันกรอบอะ อร่อยมาก
แม่น้องรออยู่ครับมีคนทำเสียงปันปัน
อร่อย อร่อยมันอร่อย
อ่ะโอเคปิดไลฟ์เลยก็ได้ครับ
โอเควันนี้เป็นเมนูง่ายๆนะคะ ทูน่าเมลนั่นเองนะคะก็ ทูน่าแบบแซนด์วิชทูน่าที่แบบว่าใส่เครื่องเทศนะคะใส่อะไรที่มันอร่อยๆนะคะแล้วก็ลองไปหาสูตรดูนะคะไม่ยากเลยใส่นี่ต้องมีแตงกวาดองถ้าไม่มีแตงกวาดองก็พริกดองก็ได้นะคะมันให้มันแบบมีเปรี้ยวๆเค็มๆตัดหน่อยอร่อย นะคะ ไปก่อนนะ กับ ทูน่าเมลของเรานะคะวันนี้มาแป๊บๆนะคะเพราะว่าเดี๋ยวต้องไปทำภารกิจนะคะลองทำกันดูนะมันอร่อยมากเลยจ้ะไปลองทำดูนะคะกับต๊ะต่อนยอนสไตล์ by ติ๊กมิสเตอร์ทีมนะคะเดี๋ยวศุกร์หน้านะคะจะทำอะไรกินนั้นนะคะก็ติดตามกันด้วยแล้วกันนะคะอยู่เป็นเพื่อนกันทุกวันศุกร์ค่ะก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะกับอาหารและการกินวันนี้ไปก่อนแล้วบ๊ายบาย งอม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 